สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มีพระมีแต่ได้ ขอเสนอ พระผงสุพรรณ พระผงสุพรรณมีด้วยกันสามแม่พิมพ์ คือแก่กลางหนุ่ม พระของทางรายการองค์นี้ ถ้าอยู่ในมือพ่อค้าพระระดับขึ้นห้าง ก็ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์หน้าแก่ เพราะผงสุพรรณหน้าแก่มีราคาแพงกว่าเพื่อน มีท่านท่านหนึ่งบัญญัติศัพท์เรียกว่า ผงสุพรรณพิมพ์หน้านาง ข้าพเจ้าเห็นด้วยอย่างยิ่ง คือจะแก่ก็ไม่แก่ จะหนุ่มก็ไม่หนุ่ม พิมพ์หน้านางไพเราะดี พระองค์นี้1ดูเนื้อ 2ธรรมชาติ และ3คราบผิว เป็นดัชนีชี้วัดการตัดสิน มากกว่าแม่พิมพ์เป็นตัวตัดสิน มาพิจารณา 1. เนื้อ เนื้อดินผสมผงว่านยา มีจุดแดง มีจุดดำ มีเม็ดกรวด มีผลึกเศษเปลือกหอยใส แบบในพระถ้ำเสือ ที่เคยนำเสนอท่านมาแล้ว แต่มีขนาดเล็กกว่าต้องส่องด้วยกล้อง 10x ขยายใกล้ๆ 2. ธรรมชาติ ยุบยับย่น เหี่ยวฉ่ำนวล สับฮิตฮิต เหี่ยวฉ่ำนวล ถ้าปรับองค์พระเป็นสีขาวดำ จะเห็นเป็นลายลายเมฆ ซ้อนทับกันไปมา ตัดสินได้ว่า ธรรมชาติแบบนี้ถือว่าผ่าน 3. คราบฝ้าและคราบผิว และคราบพระขององค์อื่น ที่แตกหักทับถม ซ้อนทับเป็นเวลานาน คราบไขขาว สีเทาหม่น เห็นอยู่ทั่วไป แต่ไม่มาก คราบน้ำตาลออกไซด์ปะทุขึ้นจากผิวพระ เห็นโดยทั่วไป มีเป็นจุด มีเป็นก้อน มีเป็นปื้น ถูกต้องตามตำรา สรุปว่า 3ผ่านใช้ได้ ขอพรพระผงสุพรรณพิมพ์หน้านาง ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีกายวาจาใจ ละเอียด อ่อนนุ่ม ละมุนละไม และแข็งแกร่ง ดังองค์ท่าน สาธุ สวัสดี